สบายดีพี่น้อง สบายดีชาวยูทูบเบอร์รอบโลก มื้อนี้สมานเก็บผักบุ้งไปใส่ผัดมาม่าเด้อพวกเจ้ามึงไง ผักบุ้งกำลังงาม ถ้าข่อยเด็ดเนี่ยก็สิแตกออกไปหลายอยู่เด้ โอ้ยบ่ได้เอากรรไกรมาเนาะ เอามือเด็ดเอามึงไง งามบ่กำลังงาม เห็นบ่ บ่มีปลาให้เขา บ่แม่นว่าบ่มีปลาให้เขาดอก อันมีอยู่ปลากะ แต่ว่าบ่มีเวลาไปหมู่เจ้า เฮ็ดงานบัดนี้นะ เฮ็ดงานอันกะกลางคืน ตื่นมาแล้วขี้คร้านบ่อยากไปไส ก็เลยสิมา พามาเข้าหลังบ้านนี่แหละ บ่ได้เข้าป่าเข้าดงก็พามาเข้าหลังบ้าน โอ้ยมึงน่ะถ้าข่อยเด็ดออกไปเด็ดแตกออกมาก็แฮงสิงามคักเด้อหมู่เจ้ามึงน่ะ มึงน่ะ โอ้ยงามคัก ปลูกกันปลูกปีที่แล้วเราแต่บ่ค่อยได้กิน นะ แก่โพด ถ้าเบิ่งแล้วมันแตกออกมาแฮงงามกว่าเขาแล้วพี่น้องมันที่2อาทิตย์ข้างหน้า มาถ้าเบิ่งว่าสิงามปานใด ผักบุ้งเนาะอยู่บ้านเราเพิ่นผักบุ้งจีนนี่นะ <laughs> มันนี่ก็เอิ้นผักบุ้ง แต่ว่าอยู่บ้านเราเขาบ่ค่อยกินผักบุ้งแบบนี้มันจะกินแต่ผักบุ้งอยู่ตามสระน่ะแหม บ่ค่อยปลูกผักบุ้งแบบนี้ดอก เพิ่นเฮ็ดอันหยังก็ อันผักบุ้งอันหยังก็ผักบุ้งไฟแดงเป็นเนาะแต่ว่าข้อยเฮ็ดบ่เป็นแม่นะ สิเข้า YouTube เบิ่งอันวิธีเฮ็ดอยู่ อันนี้ก็ ต้นนี้ก็ใกล้ต้นมะแตงอยู่ แล้วมะแตงใหญ่ขึ้นมาก็มาเกี่ยวก็ตายคือเก่า อุ๊ยเสียดายบ่ได้เอากรรไกรมาเนาะตัดบาดเดียวโลด อันนี้มาตัดเทื่อละยอดเอาเนาะ เอาไปหลายๆแล้วเนาะเดี๋ยวมันยุบก็ได้นิดเดียวคือเก่าเก็บเบิดโลด นี่ อันนี้กำลังแตกขึ้นมายัง นอนน้อยนึง บ่เป็นหยังข้อยกินคือเก่า นี่ นั่นเสร็จแล้ว พอบ่พี่น้องพอบ่พอแล้วเนาะ นี่ เอาตัวนี้ไปนำ เด็ดไปบ่โลดสิได้แตกออกมาใหม่ เนี่ย ว่าไงคะงามไหม บัดทีนี้ก็เอาหมากแตงเข้ามานี่พี่น้อง ให้มันขึ้นให้มันขึ้นข้างไหมให้มันขึ้น เราต้องซอยมันขึ้นมื้ออื่นนี่มื้ออื่น คุณสามีหยุด สิได้ไปซื้อแนว อันนี้ไหมสิได้ไปซื้ออันนี้มาเฮ็ดข้างมันใหม่อยู่ เพราะว่ามันก็เริ่มใหญ่แล้ว แต่ว่าต้นนี้บ่ค่อยมีลูกหมู่เจ้า เอาอีกแล้วงามอีกแล้วหมากแตงก็ปลูกงามตั้งแต่ใบบ่ได้กินบัดนี้นะ นะ กำลังอยู่นี่ต้นนี้ดกอยู่เด้อหมู่เจ้าหลายลูกอยู่แต่ยังบ่ใหญ่กำลังใหญ่ เอ้ย ต้นหมากพริกก็ขี้คร้านยืนก็ได้บุนอนล่ะบัดทีนี้มึงนี่นอนเกือบทุกต้น ต้นนี้ก็นอนละแงงอยู่มึงนี่ เบิ่งแหน่พี่น้องหัว ใบผักหอมป้อมข่อยเบิ่งแหน่โอ้ยงามคักหลังจากวิดีโอ คลิปที่ข่อยเฮ็ดไปแล้วนะกำลังเกิดตอนนี้ จักมื้อผ่านไปอาทิตย์หนึ่งผ่านไปเบิ่งแหน่ใหญ่คักเบิ่งแหน่ ใบสะระแหน่ก็งามคักแต่ว่ายังบ่มี มะเขือซุบอยู่ มะเขือยังบ่ใหญ่ยังบ่มีลูกอยู่ เนี่ย งามบ่ขึ้นฉ่ายก็งาม เนี่ยเอ้ยอันนี้ก็กำลังงามขึ้นมาใบกะเพราหมู่เจ้า นี่ เบิ่งแหน่ ข่าข่อยแต่ว่าข่อยเบิ่งไปแล้วมันเกิดมาใหม่มึงนี่ แตกออกมาแบบนี้หมู่เจ้ามึงนี่ <laughs> งามงามเนี่ยกำลังแตกออกมามึงนี่เห็นบ่ เนี่ยกำลังแตกออกมาแบบนี้ <laughs> ข่อยละบ่ฮู้เนาะถ้าข่อยฮู้น่ะข่อยตัดตั้งแต่โดนแล้ว ข่อยก็เลยปล่อยให้มันแก่ให้มันตายข่อยจึงตัดบัดนี้แหมปกติถ้าลำมันแก่แล้วเราตัดแล้วมันสิเกิดมาใหม่พี่น้องงามคักมึงนี่ อ่อนซ้อนแต่ว่าปลูกอยู่พื้นบ่ได้เนาะ อันนี้ก็คือผักคุณตู่โอ้ยงามคักอาทิตย์นี้เราข่อยสิได้ตัดอยู่หมู่เจ้าเพราะว่าตัดแล้วก็เอาไปแช่ช่องฟรีซไว้บัดนี้แหม นะ อันนี้ในอิหยังก็เม็ดผักชีเหลือปีที่แล้วพี่เจ้า เหลือปีที่แล้วหล่นไว้แล้วก็เกิดมาใหม่ อันนี้ก็คือเหลือตั้งแต่อันนั้นคือกัน ใบกะเพราแดงนะพูดเห็นนั่นบ่ เห็นใบนั้นบ่อันนั้นก็แม่นคือกัน เหลือตั้งแต่ใบเม็ดหล่นแต่ปีที่แล้วปานนี้นะ อันนี้จะแม่นต้นมะเขือติหรืออิหยังคือมะเขือบ่ดมก็ดู ต้นมะเขือบ่นี่ บ่มีกลิ่นคือสิแม่นต้นมะเขือล่ะ เบิ่งแหน่ มะเขืออิหยังอันดอกสีม่วงบ่แม่นสิเป็นมะเขือม่วงซะบ่หมู่เจ้า เวลาไปซื้อตอนเขาเจ้าขายก็มันเบิ่งรูปมันก็คือ คือมะเขือบ้านเฮาอยู่นะมะเขือลายบ้านเฮานะ แต่ว่ายังบ่มีหมากเลยพี่น้องกำลังเป็นดอกกำลังงาม กำลังขึ้นมา หลังจากที่ว่า คลิปที่แล้วข้อยเฮ็ดไปประมาณอาทิตย์ที่แล้วนี่ ตอนนี้ขึ้นมาใหม่ ทางกลางน่ะแป้นเอิดเติดอยู่บ่มีหยัง กระต่ายกินเบิด นี่ เอ้า ต้นบักกูดเป็นหยังวะนี่เอ้า ต้นบักกูดก็ลมพัดลมถูหลายเอ้าตายละบัดเท่านี้ เอาเป็นอิหยังมาเกาะกันหมู่เจ้ามึงนี่ อ้าวเป็นไปแล้วบัดนี้ โอ้ชุด มันนะ เงียงเทเล่อยู่บัดเท่านี้เฮ็ดจังไดล่ะบัดเท่านี้หมู่เจ้า ลมแห้งหลายเมื่อวานนี่ นะ โอ้ยเดี๋ยวข้อยสิวางกล้องแล้วข้อยสิแปลงต้นมะกรูดข้อยลงพี่น้องได้ส่ำนี้แหละพี่น้องพอละบัดทีนี้เนาะได้หลายเติบอยู่ได้มื้อนี้ งามบ่หมู่เจ้างามบ่ กำลังอ่อนสิไปผัดมาม่าแล้วบัดทีนี้สิไปล้างแล้วก็ผัดมาม่า ล้างไปแล้วอัน 2-3 น้ำก็ได้ประมาณนี้พี่น้อง ข้อยก็สิเอาไว้ให้ น้ำออกเบิดเนาะสะเด็ดน้ำมันนี่ไหมก็สิผัดมาม่าบัดทีนี้ เด็ด อันอย่าเบิ่งข้างๆเด้อพี่น้องเฮือนหกๆ <laughs> อ่างล้างจานหกเอามาบาดเทนี้พี่น้องมาผัดมาม่า ก่อนอื่นเราก็ต้องมาเจียวอันหยังก็กระเทียมก่อนเนาะ อันนี้ก็บ่ได้มีสูตรเด้อพี่น้องสูตรข้อยเองบ่มีหยังหลาย มีซอสทั้งหลายเลยมีซอส ขาวซอสดำแล้วก็อันน้ำมันหอย อันนี้คือสูตรข้อยเองแล้วก็จะเอามาม่ามาลงบาดเทนี้ มื้อนี้ข้อยสิผัดใส่ไข่พี่น้อง เอาใส่ไป4ลูกพอเนาะ เห็นบ่ข้อยใส่ผักบุ้งลงไปพี่น้องมันแม่นผัดผักบุ้งหรือว่าผัดมาม่า เอิ้นอัน ผัด ผักบุ้งไฟดำก็แล้วกันเนาะ แล้วล่ะหมู่เจ้ามื้อนี้แต่แซ่บบ่ซิมแล้วแซ่บอยู่เบิ่งแน่อันพ่อมันยุบลงแล้วก็ได้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยบาดเทื่อนี้ก็สิบ่ได้เสียเงินไปซื้อผักแล้วบาดเทื่อนี้ โอ้ยเสียงมันก็สิดังหน่อยนึงพี่น้องเพราะว่าข้อยเปิดพัดลมอยู่ในไมโครเวฟอันนี้แหม เอาบาดเทื่อนี้ก็สิไปกินได้พี่น้องเอ้ยบาดเทื่อนี้ มึงแน่ หิว จักโมงแล้วตอนนี้เกือบ3 โมงอะยังบ่ได้กินข้าวเช้าอยู่ ไปแล้วมื้อนี้พี่น้อง ก่อนสิไปหมู่ใหม่แวะเข้ามาก็ฝากกดติดตามด้วยพี่น้องหมู่เก่าแวะเข้ามาก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามเนาะเดี๋ยวเฮาปอนคลิปหน้ามื้อนี้หิวไปกินก่อนบ๊ายบาย